องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ร่วมกับโรงเรียนบ้านพันเสด็จในการจัดฝึกอบรม Basic Life Support นะคะ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ ขั้นพื้นฐาน CPR ค่ะ นายศิรวิทย์ อำไพวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน พร้อมคณะศูนย์กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ได้ร่วมเปิดโครงการอบรมฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สืบสานต่อจากโครงการสร้างทำสร้างจิตอาสาทำ CPR สิบ ล้านคน เพื่อช่วยชีวิตผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นภายใน สาม ปีค่ะ เป็นโครงการของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ เป็นโครงการที่สร้างจิตอาสาทั่วประเทศภายใน สาม ปีได้ สิบ ล้านคน และสามารถทำ CPR ช่วยเหลือชีวิตคนอื่นได้ค่ะ โดยในการจัดอบรมครั้งนี้ตั้งเป้าให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถบอกระดับความรุนแรงของอาการผู้ป่วยฉุกเฉิน และสามารถแจ้งเหตุผู้ป่วยฉุกเฉินโดยการโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน เป็นการปฏิบัติการเพื่อช่วยคนหัวใจหยุดเต้น หรือคนที่หยุดหายใจอย่างกระทันหัน โดยไม่ต้องใช้เครื่องทางการแพทย์แต่อย่างใด เพียงแต่ใช้แรงมือกดที่หน้าอก และเป่าลมเข้าปากผู้ป่วย ก็สามารถทำให้หัวใจที่หยุดเต้น สามารถกลับมาเต้นใหม่ และทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ค่ะ โดยหลักการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานมีดังนี้ค่ะ มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่ปอด มีการไหลเวียนโลหิต นำออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ไม่เกิดภาวะสมองตาย ทำภายใน สี่ นาที หลังจากนักเรียนได้เรียนภาคทฤษฎีแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงของการปฏิบัติ CPR และการจำลองสถานการณ์ เมื่อเกิดพบเจอผู้ป่วยหมดสติ นักเรียนจะทำอย่างไร โดยให้นักเรียนโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า และทำการ CPR ค่ะ ผู้ป่วยระหว่างรอเครื่อง เอ อี ดี ซึ่งนักเรียนมีความสนใจ และก็ได้รับความรู้ในการอบรมครั้งนี้เป็นอย่างมากด้วย